ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นับเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ของการเลือกตั้งคณะกรรมการอำนวยการ สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เนื่องเพราะมีนิสิตเก่ามากันอย่างล้นหลาม เป็นมิติที่แสดงให้เห็นถึงน้ำใจ และประชาธิปไตยของชาวจุฬา ที่ทุกฝ่ายล้วนมาแสดงพลังความเป็นชาวจุฬา อาสาทำงานเพื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปรากฏภาพแห่งสปิริตของชาวจุฬาที่จะมาร่วมทำงานเพื่อจุฬาด้วยความสมานฉันท์ คณะกรรมการอำนวยการชุดปัจจุบัน มุ่งหมายที่จะรวมพลังชาวจุฬาทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมเกียรติภูมิแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการสถาปนา โดยแสดงให้เห็นบทบาทของจุฬาในการปฏิรูปประเทศใน หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา และบทบาทของจุฬาในการปฏิรูปประเทศในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้านอกจากนี้ยังดำเนินการพัฒนาสิ่งต่างๆให้ทันสมัยขึ้น ทั้งการปรับปรุงสำนักงานของสมาคม สานต่อจากคณะกรรมการชุดก่อน ทั้งโครงสร้างทางกายภาพของตัวอาคาร พื้นที่ใช้สอยภายใน รวมไปถึงการพัฒนากระบวนการบริหารสำนักงาน มีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อให้เข้าถึงนิสิตเก่ามากขึ้น ทั้งการพัฒนาเว็บไซต์ของสมาคม Facebook Twitter ไลน์ YouTube การปรับปรุงทะเบียนสมาชิก และการจัดกิจกรรมเชื่อมต่อกับนิสิตเก่าภูมิภาค เป็นต้น กิจกรรมประจำต่างๆที่คณะกรรมการอำนวยการชุดปัจจุบันดำเนินการต่อเนื่อง อาทิ การประกวดสุนทรพจน์อุดมศึกษาเฉลิมพระเกียรติ ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ สิบหก รายการพิเศษ ปิยมหาราชานุสรณ์ ห้าแปด เพื่อหารายได้เข้ากองทุนนิสิตจุฬาสงเคราะห์ และกองทุนอาหารกลางวันสำหรับนิสิตจุฬาที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จัดการแข่งขันและเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟรายการต่างๆ เช่น เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกอล์ฟศิษย์เก่าของสามมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ ไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดการแข่งขันกอล์ฟจุฬาราวอัพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อหารายได้มอบให้กองทุนจุฬาสงเคราะห์ และเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของแผนกกีฬากอล์ฟสมาคม เป็นต้น เป็นเจ้าภาพงานรักบี้ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ สามสิบ งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด และอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือ การให้ทุนจุฬาสงเคราะห์และทุนอาหารกลางวันแก่นิสิตจุฬาที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อสนองพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นสถานที่ศึกษาของพสกนิกรทุกคน ไม่ว่าจะรวยหรือจนดำเนินงานภายใต้มูลนิธิสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยดำเนินการมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไปจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สมาคมมีแผนงานใหญ่ที่ต้องอาศัยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย และนิสิตเก่าทุกภาคส่วน นั่นก็คือการเตรียมการเพื่อมุ่งสู่การเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปี แห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง